บุ๊คไม่แพ้โลกไม่แพ้วันนี้มารีวิวทำยำวุ้นเส้นกุ้งสุกวัตถุดิบก็คือมีน้อยมากทำง่ายมากนะคะ คนทำอาหารไม่เป็นก็ทำได้ ว้าวนี่นะคะ อันนี้เป็นกุ้งสุกแล้วก็น้ำยำอันนี้เป็นวุ้นเส้นคีโตของบอสมีดีนะคะอ่ะอันนี้เป็นวุ้นเส้นพร้อมทาน 125 กรัม ก็คือพอดีพอดีสำหรับหนึ่งมื้อพอดีเลย ฮึบทุกคนแค่ฉีกซองนะคะ ง่ายๆ คือเส้นเขามาแบบ นิ่มแบบว่าพร้อมทานอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเราไม่ต้องลวกอีกรอบหนึ่งนะ เทไปเลย ปึ๊บ อ่ะ เส้นเขาจะได้แบบประมาณนี้ และเราก็เทน้ำยำลงไปเลยจ้า วันนี้เราจะคลุกน้ำยำกันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่กุ้ง สูตรน้ำยำอันนี้เป็นสูตรไม่ใส่ปลาร้าแล้วก็เผ็ดน้อยนะคะ เทน้ำยำลงไปเลยจ้า ทุกคนมันแบบอุ้ยวุ้นเส้นเขาแบบคลุกง่ายมากทุกคนวุ้นเส้นเขาคือแบบว่ามันไม่ได้จับเป็นก้อนจนแบบว่ากินไม่ได้เหมือนวุ้นเส้นที่ลวกแล้ว แล้วก็แบบถ้ามันเป็นวุ้นเส้นบางประเภทที่ลวกแล้วอะค่ะแล้วก็เราเอาไปแช่ตู้เย็นหรือว่าเก็บไว้ทานมื้อต่อไปมันจะแข็งจับกันเป็นก้อนเนาะแต่อันเนี้ยคือพอใส่น้ำยำไปทุกคนดูดิเส้นแบบว่ามันไม่จับตัวเป็นก้อนเลยอะดีมากทุกคนดูดิง่ายมากคนดูนัวมากนะคะ ต่อไปใส่กุ้ง กุ้ง กุ้งยำวุ้นเส้นกุ้งสุกนัวๆจ้า ยำวุ้นเส้นกุ้งสุกนัวนัวเลิศเลิศจ้ะ นี่จะให้ดูแบบเส้นเขาทุกคน คือ เส้นเขาคือแบบ เลิศมากนะคะ นี่คือเส้นที่แบบว่าไม่ได้ลวกนะทุกคนฉีกซองแล้วก็เอามาคลุกกับน้ำยำเลย เลิศชอบมากๆและตื่นเต้นมากๆเลยคือปกติบุ๊กแพ้ข้าวบุ๊กกินวุ้นเส้นเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าวุ้นเส้นที่บุ๊กกินเนี่ยมันต้องเอาไปลวกก่อนเนาะถึงจะทานได้แต่อันเนี้ยเขาเป็นแพ็กเกจมาแบบพร้อมทานค่ะทุกคนเส้นข้างในเขาคือเป็นเส้นนิ่มแบบพร้อมทานทานได้เลยไม่ต้องเวฟนะคะ แค่แกะฉีกซองแล้วก็กินได้เลยค่ะ